เป็นของขวัญจากการรถไฟ
Happy New Year ค่ะ
ครับเช่นกันครับ <laughs> ไม่เอา
เอากระติกไหมคะ อ๋อ
โอ้ได้เยอะเลยชี้ไว้เลย
ยังเล่นกระติกไม่เลิกเดี๋ยวพี่เขาเอากระติกเคาะหัว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อน Boe Hope So นะคะ ตอนนี้นะคะโบอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะนี่อาคารนี้เลยนะ พอโบบอกแบบนี้นะคะ ทุกคนต้องเดาออกแน่ว่าอีนี่จะไปขึ้นรถไฟแน่นอน ตอนนี้โบกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศลาวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่ 27 ธันวาคมนะคะ ก็เป็นสิ้นปีของ 2567 แล้วนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวลาวกันดีกว่านะคะ รอบนี้นะโบไปที่เวียงจันทน์วังเวียงนะคะ คิดว่าน่าจะได้เก็บธรรมชาติเก็บแบบทริปแบบน่ารักน่ารักมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวยังไงเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันบนรถไฟดีกว่าว่าโบซื้อตั๋วรถไฟยังไงต่อรถยังไงอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้หิวมากทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรให้กินบ้างนะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่ food court นะคะ บอกเลยว่ารอบที่แล้วนะไม่รู้เลยว่าเขามี food court นะทุกคน รอบนี้ก็เลยมาหาอะไรทานนะคะ ทุกคนก็เดินไปซื้ออาหารอยู่นะคะอ๋อแต่ว่าถ้าทุกคนแบบมาแล้วอยากทานบนรถไฟก็ได้เหมือนกันนะ อาหารบนรถไฟเขาก็อร่อยนะคะกำลังคิดอยู่ว่าจะกินอะไรดี โบสั่งเป็นราดหน้าทะเลรวมนะคะ 79 บาท ราดหน้าอร่อยค่ะ อร่อยเลยอ่ะ หมูใหญ่ๆเลย ป้ามีสั่งอะไรมาคะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ
หรอ ชื่อดังเหรอคะ
ไม่รู้ว่าเห็นคนข้างหน้าเหมือนกับว่าสั่งตามคนข้างหน้าค่ะแล้วคนข้างหน้าพอดีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่น่ากินมาก
อุ้ยไหนลองชิมสิคะคำนึงคำนึงรีวิว
อืม
อ๋อ จากการพิจารณาแล้วว่าเขาผัดกับแบบไฟหรือถ่านหรือแก๊สหรือยังไงคะ
น่าจะถ่านนะคะ
น่าจะถ่านเหรอคะ เป็นถ่านอัลคาลาเออ๋อ 3A อย่างงี้
เป็นถ่านแบบถ่านเตาแก๊สถ่านเตาแก๊ส
โอเค <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ได้ที่นั่งแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าการเดินทางไปลาวของโบนะ จริง ๆ แล้วตอนนี้นะคะ มันสามารถนั่งรถไฟจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปถึงเวียงจันทน์คำสะหวาดได้เลยนะคะ แต่ว่าโบจองไม่ทันนะทุกคนก็เลยต้องจองเป็นแบบเนี่ยเล่าให้เขาฟังด้วย เล่าให้เขาฟังด้วยดีกว่านะคะ ก็คือรอบนี้ป้ามีเราจองไม่ทันกันใช่ไหมคะ ก็จริงๆอ่ะเราจะต้องนั่งยาวไปเลย
ใช่
แต่เรายาวไม่ได้ไงเราต้องแบบต่อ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 ไปนะคะ ก็เลยจะต้องนั่งจากกรุงเทพอภิวัฒน์เรานั่งไปถึงหนองคายนะคะ
หนองคาย
สองทุ่ม 25
ใช่ถึงนู่น6
เรา
โมงเช้า6:25
ประมาณ 6:30 นะคะ แล้วเราก็ต่อรถไฟที่หนองคายไปคำสะหวาดเวียงจันทน์ซึ่งมีรถประมาณ 8:30 อะไรประมาณนี้ทุกคน ซึ่งนั่งรถไปแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น 70 บาทด้วยจ้ะจอมาแล้ววงให้ด้วยนะคะ70 บาทที่โบพูดถึงเมื่อกี้นะคะเป็นพัดลมนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันอีกทีบนรถไฟดีกว่าเผื่อบางทีเราจะเดินพาชมรถไฟเนาะเพราะว่าบนรถไฟอ่ะมันจะต้องมีอะไรที่ทำให้เราต้องเก็บภาพเก็บคลิปนะคะนี่มากับหลานด้วยนะฮันฮันค่ะ อุ้ยหลานโตแล้วนะคะโอเคมากับตาตาด้วยตาตาโอเคใส่หูฟัง ว้าวขอบคุณค่ะอันนี้ปีใหม่เหรอคะเย้น่ารักจัง โอ้ยเราได้ฟรี ทุกคนน่ารักมากคือตอนปีใหม่คริสต์มาสเขามีแจกแบบนี้ทุกคน เนี่ยดูสิเป็นของขวัญจากการรถไฟนะคะ เราได้กระติกสีแดงแรงฤทธิ์เบาะเราก็สีแดงแรงฤทธิ์ฝั่งนู้นแดงแรงฤทธิ์ไหมคะ แดงแรงฤทธิ์ ทุกคนนะคะแยกนั่งกันหมดเลยเพราะว่าจองไม่ทันนะทุกคน
23 24เนาะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Happy New Year ค่ะ
ครับเช่นกันครับ <laughs> ไม่เอา
เอากระติกไหมคะ อ๋อ
โอ้ได้เยอะเลยชี้ไว้เลย <laughs>
ขอบคุณค่ะ ยังเล่นกระติกไม่เลิกเดี๋ยวพี่เขาเอากระติกเคาะหัว ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเคลื่อนทัพไปที่ตู้ของเสบียงอาหารนะคะเขาบอกว่าตู้เสบียงอาหารอยู่ที่ประมาณตู้ที่7นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีดอนเมืองนะคะแล้วเราก็สั่งแบบเฟรนช์ฟรายกับปีกไก่นิวออร์ลีนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมานั่งทานตรงนี้นะคะตู้เสบียงอาหารอยู่ที่ตู้ที่6นะคะทุกคนสำหรับอ๋อผิดค่ะตู้ที่7นะคะ <laughs> สำหรับคันนี้นะคะที่จะไปหนองคายตู้ที่7ค่ะตอนนี้นะคะสมาชิกในทีมนะคะอยากกินมาม่ามากนะคะก็เลยเดินมาถามพี่เขาพี่ค่ะมีมาม่าไหมคะ ไม่มีนะโอเคค่ะไม่มีค่ะ
นี่คนที่กินอะไรมาแล้วนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ร้อน ปีกไก่นิวออร์ลีนค่ะ อร่อย
เดี๋ยวกลับบ้านซื้อที่แมคโครทำมาทำให้นะ
รสชาติดีมากอร่อยอ่ะเข้มข้น ตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะกลับที่นอนนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวกลับที่นอนแล้วไปแปรงฟันกันนะคะเดี๋ยวโบพาไปดูห้องน้ำพาไปดูแบบอ่างอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตู้นี้นะคะตอนนี้เวลา 3 ทุ่มนะคะหลับกันหมดแล้วทุกคนต้องพูดเบาๆนะคะแล้วก็ถึงแล้วนะจ๊ะห้องนอนของเราจ้ะ ตอนนี้โบกำลังจะเดินมาแปรงฟันนะคะทุกคน
ตอนนี้พาเพื่อนๆมาแปรงฟันนะคะ มาแปรงฟันด้วยกันแบบโยกเยกโยกเยกนะ เสร็จครบถ้วนตามกระบวนการการทำความสะอาดแล้วจ้ะ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่พักนะจ๊ะ เอ้ยที่พักอะไร เตียงจ้ะ เตียงห้องนอนจ้ะ ตอนนี้โบก็มาทาครีมคุยกับเพื่อนๆนะคะ คุยได้แป๊บเดียวอะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันประมาณ5 ทุ่มแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนหลับหมดแล้ว ประกอบกับรถไฟนะโอ้โคลงเคลงโคลงเคลงมาก และทุกคนจำได้ไหมที่เวลาโบขึ้นรถไฟอะนะโบก็จะเอาไฟเอเลี่ยนมานะ วันนี้นะนี่ไฟเอเลี่ยนของโบนะทุกคน เขาทำหน้าที่อยู่กับกระติกที่พี่เขาแจกโคตรน่ารักเลย ใกล้จะนอนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวแอบดูหน่อยนะว่าทำอะไรนะ ว้าว มามียังไม่นอน ยังไม่นอนหรอ ทำไมไม่มีใครนอน แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าจะนอนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวฝันดีเจอกันพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ ตอนนี้ 5:30นะคะทุกคนก็มีเจ้าหน้าที่ประกาศนะคะ ขออนุญาตเก็บเตียง ก็โอเค สำหรับรถไฟคันนี้นะคะ จะถึงหนองคายตอนที่ 6:25 น.นะคะแต่เดี๋ยวโบจะไปแปรงฟันล้างหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศเพื่อนๆดูนะคะ
อย่างที่โบบอกทุกคนนะคะว่าการมาเวียงจันทน์สปป.ลาวนะคะ สามารถนั่งรถไฟตรงจากกรุงเทพอภิวัตรมาถึงเวียงจันทน์คำสะหวาดได้เลยนะคะ แต่ว่าโบจองไม่ทันนะทุกคนตั๋วเต็มนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่โบเดินทางด้วยแหละเป็นช่วงใกล้ปีใหม่นะคะ ก็จะเต็มนะคะ แต่ก็จะมาเล่าอีกวิธีนึงนะที่ทุกคนก็จะมาถึงเวียงจันทน์คำสะหวาดได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะมีต่อรถไฟอีกต่อนึงนะ แต่ว่ามันไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยนะทุกคน เริ่มต้นนะคะโบขึ้นรถไฟที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรนะคะ เป็นรถด่วนนะทุกคนที่ไม่ใช่รถด่วนที่กินกันนะจ๊ะ <laughs> แหวมุกบาท2บาทนิดนึงนะคะ เป็นรถด่วนพิเศษ CNR เบาะแดงขบวนที่ 25 ประเภทชั้น 2 ราคาอยู่ที่ 894 บาทนะคะ นั่งไปเวลา สองทุ่มยี่สิบห้า นะคะ ไปจนถึงหนองคายเวลา 6:25 น.ค่ะ
ค่ะตอนนี้โบถึงที่สถานีหนองคายแล้วนะคะ ถึงตอนประมาณ 6:30นะคะ แต่ตอนนี้กำลังจะนั่งรถนี่เขาเรียกรถอะไรนะคะคุณลุง รถสกายแลบตอนนี้กำลังจะนั่งรถสกายแลบเข้าไปกินอาหารเช้าในเมืองกันนะคะ ราคา 4 คนนะคุณลุงบอกว่าเหมาให้ 160 บาทนะคะ 19 องศาแต่ว่ามีลม บอกแล้ว กรอบ ปาท่องโก๋นะคะจิ้มกับนมข้น คลาสสิกมาก กรอบเราบอกพี่คนขับสกายแล็บว่าเราอยากจะมากินอะไรในเมืองตอนแบบมื้อเช้าเนี่ยเขาก็พามาร้านนี้นะคะร้านทานตะวันนะคะ
อร่อยมากนะคะร้านทานตะวันนะคะยังไงทุกคนก็มาตามรอยโบได้นะแล้วตอนนี้นะกำลังจะให้คุณลุงคนเดิมนี่แหละ <laughs> เขาบอกเดี๋ยวเขาจะรอนะคะเดี๋ยวจะนั่งกลับไปที่สถานีรถไฟหนองคายนะคะไปกลับอยู่ที่ประมาณ320 บาทนะคะ
ร้านทานตะวันเมื่อกี้เป็นร้านที่แบบเป็นเจ้าประจำของที่นี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดใครมาก็ต้องมากินร้านนั้นเนาะ
ใช่ครับ <laughs>
เอ้ยพาหนูไปร้านที่ถูกต้องมาสิ
ครับ
คุณลุงขอบคุณนะคะ กลับมาที่สถานีหนองคายแล้วนะคะกำลังจะไปเอากระเป๋านะเมื่อกี้ตอนที่ขึ้นสกายแล็บนะคะเราไม่ได้เอากระเป๋าเดินทางไปเลยนะคะเพราะเราฝากที่นี่ไว้นะราคานะคะอยู่ที่ใบละ20 บาทนะคะทุกคนเป็นกระเป๋าแบบ carry ใบเล็กๆล้อลากอะไรเงี้ยเขาคิดใบละ20นะคะฝากได้แล้วเราก็ไปทานในเมืองตัวเมืองของเขาค่ะแล้วก็กลับมาเอานะ
พอไปถึงนะคะก็เป็นคลิปแบบที่ทุกคนเห็นนะคะโบก็ไปหาอะไรทานตอนเช้าเพื่อที่จะรอเวลาจะขึ้นรถไฟไปต่อที่เวียงจันทน์คำสะหวาดนะคะแล้วก็พอกลับมาจากทานอะไรเสร็จแล้วนะคะก็มาขึ้นรถไฟต่อที่2กันนะทุกคนจะเป็นรถไฟเร็วขบวน133นะคะขึ้นเวลา 8:35 ถึงเวียงจันทน์คำสะหวาด 9:05 น.ที่นั่งก็จะเป็นชั้น3พัดลมนะคะราคา70 บาทนะคะแต่อันนี้เป็นเวลาที่เขาบุ๊กบนตั๋วนะคะทุกคนแต่ว่ารถไฟจริงๆแล้วมาเลทเป็นชั่วโมงเลยนะ
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบข้ามมาฝั่งลาวแล้วนะคะโบขึ้นรถไฟจากสถานีหนองคายนะคะกำลังจะข้ามไปที่สถานีเวียงจันทน์คำสะหวาดคือรถไฟเลทหนักมากเลท1ชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวพอไปถึงเวียงจันทน์แล้วเดี๋ยวเราไปแลกเงินกันแล้วเดี๋ยวไปคุยกันที่นั่นอีกทีนะ ตอนนี้โบผ่านตม.มาแล้วนะคะใช้เวลากับตม.อยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วตอนนี้กำลังจะมาต่อคิวแลกเงินนะคะแถวต่อคิวแลกเงินก็ นานเหมือนกัน สงสัยคนเขามาเที่ยวตอนปีใหม่เยอะนะทุกคน แลกเงินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้เท่ากับ 6,220,000 <laughs> เขาบอกแบบนี้นะ 10,000 บาทไทยนะคะ 6,220,000 จ้ารวยมาก
อุดหนุนมาแล้วนะคะทุกคนอันนี้กาแฟนะเป็นกาแฟอะไรอะคะ
แต่ลาว
กาแฟลาวนะคะ75 บาทนะคะแบบที่เราเคยเห็นโฆษณาที่ไทยอะทุกคนเอิ้นดาวก็ได้เราต้องอุดหนุนเขานะจ๊ะมีกาแฟตรงนี้ยี่ห้อดาวคอฟฟี่ค่ะป้ามีเมื่อกี้ป้ามีไปซื้อซิมมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซิมราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ของ Unitel ซื้อที่สนามบินเลยเอ้ยไม่ใช่สนามบิน <laughs> อันนี้คือสถานีรถไฟเท่าไหร่คะป้าหมีอันนี้
10 กิก
10 กิก
5 วัน
5 วัน
100 บาท
100 บาทอ๋อคุ้มมากๆเลยนะคะแต่ว่า
จริงๆเราอยู่4 วันไงแต่ว่าถ้า3 วันมันก็ไม่คุ้มไง 80 บาท3
ไม่คุ้ม
วัน80นะคะแต่ว่าถ้า5 วัน100
สำหรับคนที่แบบว่าเปลี่ยนซิมได้แหละอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขี้เกียจแต่โบจะเปิดโรมมิ่งนะคะก็จะแบบแล้วแต่ใครเนาะสะดวกเป็นทางเลือกนะแต่ว่าอย่าลืมเก็บอันนี้นะซิมของเรานะคะแล้วอันนี้อะไรอะคะ
ใช่ ดาวเอิ้นดาวก็ได้
เอิ้นดาวก็ได้
อร่อย
อร่อยแต่อร่อยจริงนะมันดูนัวๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะมาถามแท็กซี่นะคะสวัสดีค่ะ
ไปไหนครับ
สวัสดีค่ะพี่ค่ะจะมาถามแท็กซี่ไป
สวัสดีครับ
รถไฟฟ้าความเร็วสูงลาว อะไรนะจีน4 คนค่ะพี่
สี่คนคนละ100 บาท
ออกเลยไหมคะเดี๋ยวจะได้แบบว่าจองเลย
ได้ครับ ออกเลยครับ
โอเคงั้นออกเลยค่ะแท็กซี่มารอเรียบร้อยแล้วนะคะคือแบบรวดเร็วมากนะทุกคน400 บาทนะคะจ่ายเป็นเงินบาทได้ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเรียนรู้ภาษาลาวกับพี่เอื้อยพี่เอื้อยเอ้ยไม่ใช่พี่เอื้อยเอื้อยคือพี่ใช่ไหมคะพี่ชื่อพี่อะไรอะคะ
ใช่ใช่ ชื่อแสงทองค่ะ
เอื้อยแสงทองเจ้า แล้วถ้าหนูจะพูดว่าสวัสดีค่ะหนูต้องพูดว่าอะไรคะ
สบายดี
สบายดีเอ้ยแสงทองเอ้ยแสงทองไปส่งหนู
เออ
น้องเหรอคะ
น้องค่ะ
อ๋อน้องก็น้องนะคะ
มันไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ไม่ได้ถาม
ตอนนี้กำลังจะให้เอื้อยแสงทองเนี่ยไปส่งที่รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ
ความจริง
ไปนั่งทิ้ง
ลาวจีนเอื้อยแสงทองบอกนะคะกำลังจะเรียนภาษานะคะสวัสดีก็คือสบายดีใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วถ้าขอบคุณล่ะคะ
ขอบใจ
ขอบใจ ขอบใจเอื้อยดิขอบใจเอื้อยโดย ใช่ไหมคะ <laughs> โดยนะคะเอื้อยแสงทองบอกว่าแปลว่าค่ะ ใช่ไหมคะแล้วที่เนี่ยคนเขาพูดว่าเจ้าด้วยอ่ะ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันจะเจ้าก็ได้จะโดยก็ได้ใช่ไหมคะ และจบจากตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ถึงเวียงจันทน์คำสะหวาดสปป.ลาวเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็สามารถเที่ยวที่เวียงจันทน์ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่จะไปเริ่มเที่ยวที่เมืองวังเวียงแบบโบนะคะจากตรงนั้นนะคะก็เดินทางไม่เกิน30 นาทีอ่ะทุกคนก็จะถึงสถานีรถไฟลาวจีนแล้วนะคะโอ้หน้ามันแผลบเลยนะคะทุกคนตัดภาพมาที่โบสแกนกระเป๋านะคะแล้วก็เข้ามาที่รถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อาหารนะไม่ได้มีอะไรมากนะคะก็จะเป็นแบบ ข้าวกล่องที่เวฟอะไรเงี้ยของพันนะคะพันคาเฟ่ก็คือพันไทยของเรานั่นเองนะอาหารก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนก็พอให้อิ่มท้องมือนี้กันนะแล้วเดี๋ยวรถไฟฟ้าความเร็วสูงของโบที่จะไปวังเวียงนะคะอยู่ที่ บ่ายโมงครึ่ง นะคะเดี๋ยว บ่ายโมงครึ่ง ขึ้นไปแล้วจะรีบถ่ายให้ดูเลยนะคะว่าห้องโดยสารเป็นยังไงเบาะแบบไหนอะไรแบบนี้นะ ตอนนี้รถไฟออกแล้วนะคะ ออกก่อนเวลา 1 นาทีจ้า คือ บ่ายโมงครึ่ง นะคะ ตามกำหนดการ แต่เขาออกที่ บ่ายโมง29 นาทีนะคะ โบจะมารีวิวแบบห้องโดยสารของเขาคร่าวๆนะคะ ว่าเป็นประมาณไหน เบาะก็จะเป็นเบาะสีฟ้า เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็เขาก็จะมีแบบที่กด เหมือนผลักเก้าอี้อะ ผลักเบาะให้เราเอนได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโต๊ะนะคะ เอาไว้ให้เราวางของกางออกมาวางของได้นะคะ แล้วก็ตรงช่องที่แบบระหว่างเข่ากับเบาะอะโบรู้สึกว่ามันกว้างมากๆเลยนะคะ โบเห็นแบบคนที่แบบเขาขายาวๆมันยังมีแบบพื้นที่เหลือเลยอะทุกคน ซึ่งโบรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะ ความรู้สึกเหมือนเราไปที่จีนอะแล้วเราขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงของเขาคือมันแบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นรถไฟฟ้าลาวจีนใช่ไหมมันก็เป็น pattern เดียวกันเลยนะคะ แล้วรถไฟคันนี้นะคะ ทุกคนเดินทางอยู่ที่ประมาณเกือบ1ชั่วโมงนะคะ จะถึงวังเวียงจากเวียงจันทน์ไปวังเวียงนะคะ
และตั๋วที่โบซื้อนะคะ โบซื้อล่วงหน้าจากแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า LCR Ticket นะคะ เป็นแอปที่ซื้อตั๋วรถไฟลาวจีนได้เลยอ่ะทุกคน แต่ตอนนั้นที่โบเข้าไปนะคะ เขาบอกว่าระบุให้ซื้อล่วงหน้าได้ก่อนแค่ 3 วันนะคะ แล้วก็เราก็สามารถล็อกอินโดยใช้เบอร์ไทยเข้าไปได้เลยนะคะ ก็ซื้อได้เลยง่ายๆเลย ราคาตั๋วที่โบซื้อนะคะอยู่ที่ 171,000 กีบ หรือประมาณ 270 บาทต่อคนนะคะ และตั๋วที่โบเลือกนะคะเป็น second class นะคะทุกคนโบขึ้นเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะคะ ถึงวังเวียงที่ บ่ายสองยี่สิบสาม นาทีค่ะ
เย้ถึงวังเวียงแล้วจ้า
มาถึงวังเวียงแล้วจ้า พูดย้ำอีกหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ก็มาสรุปรีวิวการเดินทางโดยรถไฟนะคะ จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จนถึงเวียงจันทน์คำสะหวาดให้ทุกคนแบบละเอียดแล้วนะคะ โบคิดว่าก็เป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่สนุกแถมประหยัดด้วยนะทุกคนสำหรับทุกคนที่ก็อยากประหยัด แล้วก็มีเวลานั่งรถไฟชิลๆไปนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปโบกันนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนดูคลิปหน้ากันด้วยนะคะ ว่าโบจะพาไปเที่ยวที่วังเวียงที่ไหนบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อด้วยคลิปเวียงจันทน์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Boe Hope So ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย